ครับวันนี้มาเจอกับเจ้าตัว CBR 650R 2021 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า 5,000 กว่าบาทได้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกครับมาดูในส่วนของครอบหม้อน้ำนะครับ ของแต่งที่ทุกคนนะครับหลายๆคนต้องติดนะครับในส่วนตัวนี้ ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของนะครับ กันลายฝาถังน้ำมันนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นการลายถังน้ำมันกลางนะครับ เพราะไอตัวข้างนะมันมีติ๊กเกอร์อยู่นะครับ ทุกคนก็เลยไม่ค่อยใส่กันนะครับ ต่อไปเป็นตัวไฮไลท์นะครับ ก็คือตัว ครอบเบาะแต่งสีแดงนะครับ ใส่ได้ตรงรุ่นนะครับ หล่อมากนะครับ
เดี๋ยวมาเอาเองเหรอไปส่ง
ไม่ไปพี่เดี๋ยว ผมไปส่งมาให้
โอเคครับผม ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ